คุณผู้ชมได้มาแล้วแต่ยังมาไม่ครบ พิซซ่า อันนี้ อันนี้ราดหน้า
เดี๋ยว
อันนี้เส้นเล็ก
ไว้ลืม ค่ะ
เส้นเล็กน้ำ แต่อันนี้เป็นจุดไฮไลท์ของเขาก็คือน้ำมัลเบอรี่หรือหม่อนนะคะ ดูสีสิว่ามันสดขนาดไหน สดมาก
อร่อยนะ
ชิมก่อน อืม เข้มข้นนะคุณผู้ชม ดูจากสีอ่ะ เข้มมาก
สี่สิบห้าบาท
แก้วนี้ สี่สิบห้า บาท ถามว่าอร่อยไหม อร่อยนะ มันเข้มข้นดี ใช้ได้เลยค่ะคุณผู้ชม แบบเข้มๆเลยอะ ไม่ใช่มาแบบน้ำหลงเหลงนะ ก็สมกับการที่ว่าเขามีเป็นสวนหม่อนชอนตะวันนั่นแหละ เพราะว่าเขามีหม่อนของเขาเอง อร่อย อร่อย อืม ถ้าใครมาก็แนะนำน้ำเนี่ยควรจะสั่ง อร่อย แต่น้ำอื่นไม่รู้นะ เพราะว่าเราไม่ได้สั่ง อันนี้เป็นราดหน้าทะเลใช่ไหม ที่ราดหน้าทะเล
สี่สิบบาท
ฮะ สี่สิบ เออ อันนี้สี่สิบ มีกุ้งด้วย คุณผู้ชม มีกุ้งมาสองตัว สามตัว มีปลาหมึกนะคะ ก็โอเคอยู่นะคะ คุณผู้ชม นี่ยังไม่ได้เติมหรอก อืม อืม ใช้ได้อยู่ อันนี้ราดหน้า เราก็จะขิมชิมไปก่อนเลย สองชาม ชิมหมดสองชามเลย แต่อันเนี้ย คือมัวไปถ่ายรูปอยู่น้ำ น้ำไม่มีแล้ว
ยี่สิบห้าบาท
<laughs> ปกติยี่สิบห้าบาทเหรอ เออ ยี่สิบห้าบาท เส้นเล็กน้ำ ยี่สิบห้าบาท คุณผู้ชม อืม ก็ไม่ได้จืดจนน่าเกลียดนะ ก็รสชาติแบบไม่ต้องเติมก็กินได้นะ อร่อย อืม ก็ใช้ได้ คุณผู้ชม อร่อยดี อืม ใช้ได้ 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 โอเค โอเค คุณผู้ชมมาอย่าลืมนะคะ ก็มาได้เลยนะ คุณผู้ชมเส้นทางตามที่ป้าพรบอก
อ่ะ
นะ โอเค เดี๋ยวรอพิซซ่าอีกหนึ่งอย่างนะคะ โอเคค่ะ
ตรงนู้นตรงนู้น
อืม
นู้นตรงนู้นก็วัดหนองไผ่แล้ว
อืม
อู้นถนนลาดยางนู้นก็ไปวัดเรือมาเจ๊
นั่นน่าจะน่า น่าจะไอ้นี่วะ แตงโมมั้งที่คนเยอะๆตรงนั้น คุณผู้ชมคะ พิซซ่ามาแล้ว แป๊บ นี่ ได้มา สี่ ห้า หก แปดชิ้น
ก็อยู่ฝั่ง
นะคะ เดี๋ยวเราลองชิม
วันนี้วันอาทิตย์คนก็เยอะหน่อย
ชิมเท่าไหร่นะเนี่ยก็แปดเก้าหรือเจ็ดเก้าอะไรนี่แหละค่ะ
อืม แปดเก้า
แปดเก้า
ถาดเล็กนะถาดใหญ่มันร้อย
อ๋อ อันนี้อันนี้
ลืมละ
อันนี้สั่งกับถาดเล็กมา เพิ่มชีสปะ
เพิ่มชีสยี่สิบบาท
แล้วก็ นี่เขาใส่ถ้วยมา เขาไม่ได้ใส่ขวดมานะ ก็เดี๋ยวเราจะลองชิมซิว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง รถก็ยังมีมาอยู่นะคะคุณผู้ชม อือฮึ เขาเรียกอรรถรสมันต้องกินมือ อืม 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 ใช้ได้อยู่ แป้งไม่แข็งมาก เป็นเพราะเรากินเลย พอเรามาก็กินเลย ร้อนๆอร่อย อืม ใช้ได้คุณผู้ชม ไม่ขี้เหร่ หน้าอะไรนะ เบคอนกับสับปะรดเหรอ อืม พิซซ่าก็ใช้ได้ ราคาไม่ถึงร้อย แต่รสชาติอย่างนี้ก็ อื้อฮือ ถือว่าคุ้มค่ะ โอเคเลย อร่อยค่ะคุณผู้ชม อืม อร่อยอร่อยอร่อย อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวจัดการกับเจ้าพวกนี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันค่ะ คุณผู้ชมคะ ดูสิว่าอร่อยไหม อ่ะ พิซซ่าเหลือหนึ่งชิ้น แต่ว่าไม่เหลือนะ กำลังจะกินให้หมด นี่ก็กำลังจะกินให้หมดค่ะ แต่ว่าอันนี้หมดแล้ว <laughs> คุณภาพของอาหารนะราคาหลักสิบนะคุณผู้ชม แต่ว่าใช้ได้นะ ไม่ขี้เหร่เลยคุณผู้ชม
อันนี้ไม่เปรี้ยว
อร่อย ขอบอกนะคะ คุณผู้ชมที่ยังไม่มานะ มาได้เลยนะคะ นี่คือบรรยากาศรอบๆ อันนี้คือซุ้มที่เรานั่งนะคะ นี่หลังคาจะเป็นแบบนี้ เออ เมื่อกี้นั่งๆอยู่มีแพะมา แพะไปไหนแล้ว แพะไปแล้ว <laughs> แพะมาเยี่ยมแพะไปแล้ว แล้วก็
ถ้าเกิดว่าทุ่งนาตรงนี้เป็นเขียวก็จะได้อีกแบบ
เออ ใช่ ถ้าตอนที่เขาทำข้าวอะนะ ที่เขาปลูกข้าวมันก็จะเขียว คุณผู้ชม แล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวดูรอบๆ บรรยากาศรอบๆนะคะ นี่เป็นซุ้มนะคะ นี่เป็นซุ้ม ซุ้ม ซุ้ม อันนั้นทางเข้านะ หมุนเลยค่ะ หมุนเลย นั่งรอบๆ นี่เย็นมากคุณผู้ชม ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะคะ แต่ไม่ร้อนเลยอะคุณผู้ชม ให้ดูให้ดู อ่ะ เนี่ยจะเป็นที่นั่งเป็นแบบนี้ อ่า แบบนี้ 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 อ่า ที่เปิด เปิดหม่อนมากี่ปีนะ
สามปี
สามปี แล้วแล้วหม่อนที่
ใช่ๆ
หม่อนที่ปลูกน่ะ ได้ส่งขายไหม
ตอนนี้ขาย โอ้ ขายกิ่งพันธุ์ก็ขายไม่ทันแล้วครับ ใช่ ๆ เพราะว่ามันเป็นพันธุ์สายนอก
อ๋อ พันธุ์สายนอก มันมีชื่อพันธุ์ไหม
ใช่ มี มี อย่างไต้หวันกินสตรอเบอรี่นี่คือรสชาติเหมือนสตรอเบอรี่เลย
อ๋อ
ใช่ แล้วก็ฮิมาลายันขาวเนี่ยก็หวานปานน้ำผึ้ง อย่างเงี้ย
อ๋อ
มันมีแตกต่างเยอะ มีชมพูอิตาลี Black ดำออสตุรกี อะไรเงี้ย เป็นสายนอกหมดเลยอะครับ
อืม
แล้วลูกค้าเขาจะมาจากต่างจังหวัดเยอะ แล้วก็มาศึกษาเพื่อให้เราสอนวิชา วิธีการเสียบยอดติดตา เราสอนให้หมดแหละ
อ๋อ ๆ เออ แล้วนี่ปั่นนี่ก็คือเราปั่นเอง อะไรอย่างเงี้ยนะเออ
ใช่ ๆ ปั้นเองเอาจากสวนเนี่ยแหละ ปั้นก็คือใส่เกือบเต็มแก้วเลย
อ๋อ อืม ๆ ๆ
แล้วก็ปั้นให้ลูกค้า แต่ลูกค้าบางคน
อืม
ถ้าเกิด บางครั้งเราก็อาจจะต้องบอกกับลูกค้าว่า บางคนถ้าหากว่าไม่เคยกินหม่อนเนี่ย
จะเปรี้ยว
กิน ไม่ ไม่ไม่ใช่เปรี้ยว
เขาจะ
กินไปบางทีมันอาจจะไปถ่ายท้อง อะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้
อ๋อ
เป็นบางคน
อ๋อ
อืม
บางคน แต่ไม่รู้นะ ถ้าส่วนตัวแล้วอร่อยอะ
ใช่ แต่ส่วนตัวทุกคน
<chuckles>
น้อยคนที่จะเป็นเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาเห็นเป็นอยู่คนเดียว
ชอบอร่อย
เขาถามบอก "เป็นเพราะอะไร?" บอก
อ๋อเหรอ?
บอก "มันเป็นเพราะธาตุของเราบางคนไม่เหมือนกัน"
อ๋อใช่เพราะว่าพวกนี้มัน
อืมใช่ๆ
อันนี้ ไอ้อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
อา
วิตามินอะไรพวกเนี้ยสูง
ใช่ๆ แล้วทีนี้แต่ละแก้วเนี่ยออกมารสชาติจะแตกต่างกัน แตกต่างที่เพราะว่า
อืม
ถ้าหากว่าแก้วไหนที่ได้ผลแดง ๆ เยอะจะออกเปรี้ยว แก้วไหนที่ผลดำ ๆ เยอะก็จะออกหวานกว่าอาเพราะว่าเราเน้นแต่งน้อยมากเลย
อาใช่ๆอ๋อ
คือเน้นตรงนี้เลย
อ๋อ อันนี้ อันนี้พี่ คือพี่เจ้าของร้านนะคะ เจ้าของ เจ้าของที่นี่เลยนะคะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่เขาคนที่นี่ด้วยนะคะ
<chuckles> ครับ ครับ
ก็โอเคนะคะพี่พี่ฝาก
ครับ
ฝากคนที่ชมได้นะ
ๆ ได้ครับก็
เอาว่า
ก็ถ้าหากใครอยากจะมาศึกษาสายพันธุ์อะ
เชิญชมมาเที่ยว
เปิดให้มาฟรีเลย
อ๋อมาสอนสอนด้วยใช่ไหม?
ใช่ศึกษาได้มาชิมมาอะไรสอนฟรีหมดเลย ใช่ครับสอนฟรีครับ
อ๋ออืม ๆ โอเค
ครับ
ที่บ้านก็มีแต่มันไม่มีลูกทำยังไง? <chuckles>
<chuckles> เราต้องดูสายพันธุ์ เอานี่สิ เอากิ่งเอากิ่งนี้ไปเสียบ
อ๋อ อ๋อ เหรอเอาไปเสียบได้
ใช่เอาไปเสียบปุ๊บใช่ ๆ ไปเสียบปุ๊บ ก็จะเป็นสายพันธุ์ใหม่ทันทีเลย
อ๋อ แล้ว แล้วพี่ก็ขายกิ่งพวกนี้ด้วยใช่ไหม?
ใช่ ผมขายอยู่
ขายไม่แพง ขายราคาประมาณเท่าไร บอกบอกลูกค้าได้ไหม?
ถ้าราคาใช่ไหม ราคาเริ่มต้นที่ สองร้อย นี่คือว่าไปปลูกนี่ออกลูกเลย
อ๋อๆ
อืม
โอเคใครอยากได้อาใครอยากได้
จะรสชาติใส่ออกเลยนะครับ ๆ
ใครอยากได้ โอเคนะคะคุณผู้ชมนี่คือพี่เขาฝากไว้อา
ครับๆขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
<chuckles> คุณผู้ชมมีเป็ดมาให้ชมด้วย นี่เป็ดลอยน้ำ เป็ดลอยน้ำ นี่ น่ารักธรรมชาติมากเลยค่ะคุณผู้ชมคะ อ่า นั่งกินข้าว กินอาหาร กินน้ำ ดื่มน้ำไป แล้วก็ชมเป็ด ล ว่ายน้ำมานะคะ อ่า น่ะ ดีมากเลยค่ะคุณผู้ชมคะ น่ะ โอเคนะคะคุณผู้ชมคะ ขอบคุณนะคะคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลก์ ทุกแชร์ ทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกับป้าพรคลิปหน้านะ คลิปนี้ต้องบ๊ายบายแล้วค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ